จังหวัดลำปางเช่นเดียวกันกับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็คึกคักเช่นเดียวกันนะคะทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบรรยากาศนั้นต้องบอกว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ที่โรงเรียนบ้านห้วยเสือเท่าตำบลผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยมีนายอุดมศักดิ์ขาวหนูนารองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจเยี่ยมดูความเรียบร้อยของการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดแม่ฮ่องสอนและพบปะเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งเพื่อรับทราบปัญหาและอุปสรรค
ทั้งนี้หน่วยเลือกตั้งที่ 1 โรงเรียนบ้านห้วยเสือเท่า ตำบลผาบ่อง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เขตเลือกตั้งที่ 8 มีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 519 คน โดยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ มีทั้งไทยใหญ่และกะเหรี่ยงคอยาว จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งบ้านศพสอย ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน และหน่วยเลือกตั้งบ้านทุ่งกองหมู ตำบลปางหมู อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน บรรยากาศการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ประชาชนผู้มีสิทธิ์ทยอยออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ท่ามกลางอากาศหนาวเย็น ทำให้ช่วงเช้าผู้มาใช้สิทธิ์บางตา แต่ในช่วงสายค่ะ อากาศก็อุ่นขึ้น พี่น้องประชาชนก็เริ่มทยอยออกมาใช้สิทธิ์กันมากขึ้นค่ะ